สวัสดีครับ วันนี้ที่ เขากระโดง ภูเขาไฟกระโดงนะครับ มา ธุระก็เลยแวะมา นับบันได ขึ้นว่ามันมี200กว่าหรือจริงๆเหลือ นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศนะครับ บรรยากาศใน หนาเมื่อคืนฝนตกพี่น้องครับ ฝนตกลางยางแห้งเลยน้ำท่วมทงท่วมทาเลย มื้อนี้ก็เลยลงมา ทำภารกิจที่จังหวัด บุรีรัมย์ ตัวจังหวัด มาพ้อคนท่องเที่ยวหลายๆคนอยู่แต่ว่ายางขึ้นน้ำบ่ท่าน อ้าวมาพ้อท่านเท่านี้ละบัดนี้เอาแม่สมบูรณ์ตัวนี้โอ้มาท่านพร้อมกันไว้ เจ้าสิ
เหนื่อยแล้วค่ะ
ขึ้นไหวบ่พุ่นละป้องสวฮอด
ไหวแต่ว่าบ่ขึ้น
ห่วย <laughs> มาเที่ยวบ่ขึ้นเลยสิมัน ดินแดนสวรรค์บ้านป่าเด้เนี่ยถ้าขึ้นสวรรค์เด้ครับเนี่ย จองปองจองปอง สมัยหนึ่งผู้ขาเคย ลงมาจากนี่แหละ ว่ามันขึ้นได้ลงมา ไปขึ้นทางหนึ่งแล้วก็ลงทางหนึ่ง เศร้ามีแห้งแต่คนเฒ่า อย่าจื้อ เจ้าอย่าจื้อ อยากปอบ ป้าใหม่จงไว้เป็นลิงเป็นคางน้ำเขาผุดแล้ว มันก็มีหลายอย่างอยู่ครับข้างบนนะเป็นอยู่ในสื่อ โซเชียลมีเดียเขาก็เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าผู้ขา มาเที่ยวเวลาวับๆแวบๆกับบ่ต้องอธิบายให้พี่น้องฟังหลายดอกฮู้แต่ว่าคนมาแล้วก็เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจแต่ว่าเมื่อยล้ากาย เหนื่อยใจล้ากายแต่ว่าไปต่อไม่ได้แต่ใจยังสู้สู้สู้ไว้ได้
สู้
อ้าวยี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ